เนี่ยถ้าเราหามอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ จะมีเนี่ยฮะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะเขาก็จะจอดรอแบบนี้เราสามารถเข้าไปถามราคานะฮะแล้วก็บอกจุดหมายว่าเราจะไปที่ไหนเพื่อนๆ แต่สำหรับผมคิดว่าการเช่ามอเตอร์ไซค์เองอ่ะมันดีกว่านะ เพราะว่าแบบนี้มันไม่คุ้มอ่ะเที่ยวละ 100,000 ดองอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขามีคอนเสิร์ตครับเพื่อนๆ เป็นการแสดงโชว์ของชนเผ่านะ ว้าว เดี๋ยวผมจะพาเดินไปหากลุ่มนักแสดงใกล้ๆนะครับ หลังจากแสดงเสร็จแล้วใช่ไหม เขาจะมายืนอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วผมจะพาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอเขาใกล้ๆดูกันครับเพื่อนๆอ๋อ you gonna have parade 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 ดูนะ นี่ผมชอบการแต่งกายเผ่านี้มากเลยเพื่อนๆ สวยมาก Hello <laughs> เหมือนพิณอ่ะเขาถือเครื่องดนตรีเหมือนพิณอ่ะ แล้วก็ชนเผ่านี้ฮะเพื่อนๆ แต่งกายก็จะอีกแบบหนึ่งนะ นี้จะมีเป็นกระบองไม้ไผ่ฮะ นี่ อันนี้ก็จะหวานแหววขึ้นมาหน่อยฮะ สีชมพู Hello <laughs> ว่าข้างบนนะเขาก็จะมีเป็นขบวนพาเหรดนะฮะ ก็จะมีตัวแทนของชนเผ่าต่างๆนะฮะ ไปยืนขึ้นข้างบนละ เดี๋ยวเขาก็น่าจะแห่รอบๆนี่ผมว่า นู่นแห่ละข้างหน้าก็จะมีเป็นขบวนมังกรอ่ะ ใครที่มาก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้เสมอไปนะฮะ ก็จะเห็นรอยยิ้มความ innocent ของผู้คนที่อยู่บนเขานะฮะ Hello Xin chào เอาเป็นว่าการที่เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ไปขับเที่ยวข้างนอกวันนี้ก็ส่งผลดีให้เราได้มาดูขบวน แล้วก็มาดูการแสดงของชนเผ่าต่างๆอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์ออกไปตอนนี้ก็คงไม่ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาดู การแต่งกายแล้วก็ขบวนพาเหรดของชนเผ่าต่างๆ วันนี้นะฮะ ก็จะพูดว่าไงดีอ่ะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ แต่ว่าก็ทำให้เราอารมณ์เสียไปเลยนะ เหตุการณ์นั้นอ่ะยังวะ ได้ยินดนตรีนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นดนตรีพิณแบบแถวอีสานเพื่อนๆ เกือบลืมตัวเซิ้งไปแล้วนะ You run so fast. Xin chào. <laughs> อุ้ยผมน่าจะใส่เสื้อตัวนี้มาเนาะวันเนี้ย ก็ถือว่าโชคดีฮะ ไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์แต่ว่ามาได้ดูขบวนพาเหรดแทน ลองถามราคาดูฮะ ถ้าไปทาวางนะฮะจากนี่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูนะ เพราะว่าที่โฮสเทลมาบอกว่า 120,000 ดอง Go and back. Only go.
Hello, 1, 2, 3.
300. ไปกับ300 300,000 ดอง
This is yes.
<laughs> Yes, I told you.
Yeah.
Okay, thank you.
You.
So what can we do now? ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่าถ้าไม่ได้มีเช่ามอเตอร์ไซค์อ่ะจะต้องจ่ายค่าวินแบบเนี้ยสูงมากๆเพื่อนๆทำไงได้ตอนนี้เราต้องหามอเตอร์ไซค์นะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปถามในโรงแรมนี้นะฮะ
There are a lot of motorbike in front of. Maybe they can give us one.
Hello. No, I'm gonna. What is now? Ah, someone there. Hello. Do you have motorbike for rent? No motorbike.
Do you know where we can hide?
Where can I?
Go here.
มาลุ้นกันว่าผมจะหามอเตอร์ไซค์ได้ไหมวันนี้ มันก็กำลังจะบ่าย 3แล้วอะว่า Hello, do you know where can I find the motorbike rental?
Motorbike, right?
Yes. ก็เนี่ยฮะ เห็นคนอะไรก็ถามไปมั่วเลยเพื่อนๆ Do you know where can I rent motorbike?
Yeah, follow me.
Ah, really? Okay, thank you. He knows. Yes,
Yeah.
thank you.
The Thailand.
Ah, you can speak Thai. พูดไทยได้เหรอครับ
พูดไทยได้
ว้าว เก่งจังเลย ชื่ออะไรครับ Name?
เนี่ยนะต้น
<laughs> ต้วน <laughs>
Để số không.
Hello.
Hello, you want to rent motorbike?
Yeah, can we
Automatic or manual?
automatic? How much?
Automatic, not automatic, same automatic, okay? The manual.
Ah, a manual.
Yeah, that's the gear, okay?
Uh-huh.
That's the gear. All,
Yes, how much is this?
this one 200,000 dollars.
Ooh, we only rent half day.
How many day?
Only half day. Can we?
One.
We will return around 6 p.m. or 7 p.m. today.
Okay, 150 net price.
<sighs> Ready? Are you ready?
Yes.
Okay, can you hold the camera?
Of course. For my safety, I prefer to hold the camera for him. <laughs> Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye bye. See you.
Bye.
ดูถนนเนี่ยครับเพื่อนๆวิวสวยมากเลยอะว้าว ดูทางตรงนี้ฮะว่า I don't want to step โอ้ โอ้ไม่อยากเอาเท้าลงเลยเพื่อนๆโอ้กลัวมันสไลด์มากเลยตอนเนี้ย ว่า I think we can park for a while. เดี๋ยวผมจอดข้างทางแป๊บหนึ่งฮะ น่าจะจอดได้นะ มาดูวิวฮะ ว่า ก็จะมีตรงดูวิวเนี่ย ก็ยังมีคนขายของนะ Hello. <laughs> No money เหรอ No money, no money. <laughs> ว้านี่ฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นทาวาเพื่อนๆว่า นี่เป็นจุดไฮไลท์ที่มาดูนาขั้นบันไดที่ซาปานะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยข้าวเขาก็ปลูกแต่ว่ามันยังไม่สวยนะ ก็จะเห็นแค่นาขั้นบันไดเฉยๆอะ แต่วิวคือดีฮะ บนนี้ก็จะมีฮะ ชาวเขามาขายของ ซาปาในที่สุดก็ได้มาเยือนแล้วนะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างฮะบรรยากาศ ผมว่าถ้ามีโอกาสได้มาพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านอยู่นอกๆตรงเนี้ย มันจะทำให้เราได้แบบ ซึมซับความธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศแล้วก็อยู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยจริงๆอะฮะ
C'est cheaper.
<laughs> เออขายของเก่งมาก
Picture and 20, 20,
เออ
20.
I think I can go. ดูวิว ดีมากเลยอะว้าว เดี๋ยวจะขับลงไปเรื่อยๆข้างล่างนะเพื่อนๆ Hello. <laughs> Hello. <laughs> ว้าว ข้ามแม่น้ำ ว้าวดูวิวตรงนี้ เป็นแม่น้ำผ่านครับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าแม่น้ำตรงนี้แหละนะ น่าจะเป็นแม่น้ำสายหลักที่ทำให้คนทำการเกษตรที่ซาปาเนี่ยมีน้ำนะครับผมทำนา ว้าว คนที่นี่ก็จะทักทายพูดภาษาอังกฤษก็จะต่างแรกเลย where you from แล้วก็ what's your name ครับผม ก็จะเป็นประโยคที่เขาจำทักทายนักท่องเที่ยวนะฮะ น่ารักมาก
Acheter, acheter petit peu, ok?
Say you ah.
You acheter petit peu, ok?
Oh! Ah, je viens de croiser et elle parle français.
Ok, moi.
Yo, bo play ga play la mavi. Yo play la
Ma vie,
No, Ami.
ami.
ami ah.
Yes.
Oh, ami ah.
And you
What?
acheter?
This is my friend.
Ah.
Yes.
Is that?
Ok.
We said, they're speaking French.
Oh, really?
Yes.
Wow!
Bonjour, acheter?
You see? Yes, they're speaking
Wow!
Acheter, moi.
French.
Ça fait
I'm shy now. I cannot
You say
even speak French, but แต่ว่าคนที่เนี่ยฮะจำศัพท์แล้วก็พูดภา
say you say my play no say
ษาฝรั่งเศสได้ ว้าว
Thailand.
Ah, 对啦。
Thailand สวัสดีครับ
Thailand.
<laughs> Thailand.
来 啦，I think bo play ga play my be like this 那个 mavi ah.
Shopping, ah.
Okay, look at
Okay.
How much?
you this
Bao nhiêu, how much?
one? This one? I say 100.
Yeah, how much? Oh, no, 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 no.
You say how much? You say how much?
Ah,
How much?
40.
40?
40.
No, 50.
40.
40. I say 100, I good play 50.
Ah, 40.
City,
Yeah, 50, 50 a good
more, okay.
Ah, 40.
play.
Okay, 40, okay.
Oh no, enough, enough, no.
Two lady, 40.
No,
Okay.
I've already buy this one.
Ali, 4 please, 4 please.
No.
Ali 40, okay.
<laughs>
4 please.
1, 2, 3.
Hey, mama.
Yes.
Yeah, say mama very oh.
Whoa, look beautiful.
Me too, me too, me too.
Beautiful.
Lady very out.
Me too.
No, not all beautiful.
You doctor.
One, two, three. Okay, beautiful.
Come on.
Ah, she also
Yeah, she wants to see.
Yeah.
see.
Yes.
Sure, I say,
<laughs> Me.
oh, mama big.
Ooh. <laughs>
Daughter everything.
Yes.
Wow.
You
Mama,
have to
Yeah.
beautiful. Still beautiful.
No, mama, if you say more and you I say me daughter really too.
Wow.
Yeah.
<laughs> เดี๋ยวแวะหาอะไรดื่มก่อนฮะ เสร็จแล้วก็จะกลับ Hello ชื่อร้าน Plum ครับผม มีที่นั่งเยอะเลยฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งข้างนอกกัน ตรงนี้ก็ดีนะฮะ หมูดดีมากเลยอ่ะ ว้าว
Yeah, just check it out first.
โอเค Great. Yeah, here's better. Yeah, nice. Okay. Can we see menu? Yeah. ว้าว ขึ้นมาข้างบนเนี่ย อากาศดีมาก เห็นวิวด้วยฮะ เพราะถ้านั่งข้างล่างมันจะมองไม่เห็นวิวตรงนี้นะ Okay, for me, lime smoothie.
Lime smoothie and one beer.
Yes.
Yeah.
I want to drink beer, but I cannot now.
You can't drink.
I'm riding.
No.
<laughs> Cheers.
Mm,
Very nice to see you.
I forgot. Cheese. Me too.
I'm very glad and nice to see you.
เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะกลับไปที่ฮานอยนะฮะ เพราะว่าอีก 2 วัน ผมก็จะต้องบินไปต่อที่บาหลีอินโดนีเซียเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ เอากระเป๋าไปฝากไว้กับล็อบบี้ก่อนฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปบนยอดเขาฟานซีปันนะฮะ ก็นี่ฮะ ชุดที่ ยังหลงเหลือจากทริปหน้าหนาวเพื่อนๆ ยังเหลือเสื้อตัวนี้ นี่ฮะราคาเพื่อนๆ cable car ticket two way นะฮะ 737,000 ดอง แล้วก็ตั๋วโมโนเรลไปกลับนะฮะ 99,000 ดองฮะ
Xin chào.
Hello. I want to buy the cable car two ways and the monorail.
This and this, right?
Yes.
836,000.
836. Can I pay by card?
Yes.
Thank you. ได้บัตรมาแล้วเพื่อนๆ เราก็เดินตรงเข้ามาเลยนะฮะเนี่ยสถานีรถไฟโมโนเรลนะฮะเขาบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เห็นวิวสวยมากๆเลยนะฮะผมในเวียดนาม ฮัลโหล นี่ว้าวเป็นรถไฟใหม่นะฮะแต่ว่าดีไซน์ที่เขาออกแบบเนี่ยคลาสสิก น่ารักมาก เราไปเอาข้างหน้าดีกว่าเพื่อนๆ จะได้เห็นวิวนะ อีหยังวะ จริงๆอ่ะรถไฟสายเนี้ยมันไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะฮะ แค่ประมาณ 5 นาทีฮะ เดี๋ยวผมมายืนตรงนี้แล้วกัน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นนะ แต่พอรถไฟออกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ว้าว โอ้ my god สวยมาก โอ้ ทุกคนบนรถตรงนี้คือโอ้ ว้าว ว้าวเพื่อนๆ ดูวิว โอ้ ถ้าไม่ได้ขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นวิวจริงๆนะ ดูฝั่งนั้นก็จะเป็น นาขั้นบันไดฮะ ว้า คุ้มจริง คุ้มจริง ว้า ก็สวยสมคำล่ำลือฮะ โอเค เต็ม10คือให้10เลยฮะ รถไฟสายนี้ ดีงาม โอ้ สูงมาก ว้า ดูบรรยากาศเพื่อน โอ้ my god ดูวิวนาขั้นบันไดฮะ ว้าว นี่ก็จะเป็นบริเวณขึ้นกระเช้านะฮะ ก็น่าจะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ว้าว กระเช้าใหญ่มาก โอ้ นี่ฮะบรรยากาศข้างใน ว้าว ก็คือกระเช้าหนึ่งเนี่ยสามารถรับคนขึ้นไปได้เกือบ20 คนเลยนะเนี่ย ว้าว ความเสียวของการนั่งกระเช้าที่นี่คืออะไรรู้ไหมคือตอนที่มันกำลังจะออกจากสถานีอ่ะมันจะเร็วมากๆเลยฮะ มันอารมณ์เหมือนเราขึ้น roller coaster เพื่อนๆไป พร้อมละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูยอดเขาฟานซีปานด้วยกันฮะ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหลังคาของอินโดจีนนะเพื่อนๆ ที่นั่นก็จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,143 เมตรครับผม ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตอนเนี้ยเพื่อนๆมันอารมณ์เราเหมือนนั่ง roller coaster อะ ว้า <laughs> เนี่ยคนคนนี้ก็จะเสียวๆ แล้วก็เนี่ยฮะโอ้โห ดูวิว oh my gosh ดีมาก ว้าว โอ้ my gosh กระเช้าที่เนี่ยมีมาตรฐานระดับโลกนะเพื่อนๆ ว้าว โอ้แค่ดูวิวตรงนี้ก็โอเคแล้วอะขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่น่าจะเห็นวิวนะฮะ ดูจากสภาพอากาศแล้วก็เมฆหมอกแล้ว ว้าดูข้างหน้าฮะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ว้า โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนั้นละ ว้าว ว้าว โอ้ my gosh ผมพอจะเดาได้แล้วว่าเราขึ้นไปยอดเนี่ยคงจะไม่เห็นอะไรฮะ แล้วดูฮะ รอบๆเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะ มีแต่หมอกนะฮะ ว่า ถึงแล้ว ว้า ว้าเนี่ยใส่ชุดนี้มาเที่ยวน่ารักมาก <laughs> ลงจากสถานีมานะฮะ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็ ร้านอาหารแบบนี้ฮะ หอมป๊อปคอร์นหอมคาราเมลมากเลยตอนนี้ ว้า โอ้ มาในช่วงเทศกาลวันหยุดของคนเวียดนามก็จะประมาณนี้ฮะ คนก็จะเยอะๆหน่อย โอเค ว้า ลมค่อนข้างเย็นฮะ ว่ายังไม่ลมแรงมากนะฮะตอนนี้แต่ว่าก็จะเต็มไปด้วยหมอกแบบนี้เพื่อนๆ ผมเดาไว้แล้วแหละว่าขึ้นมามันก็จะเจอแบบนี้เพื่อนๆแต่ว่าถ้าจะไม่มามันก็เหมือนมาไม่ถึงซาปาใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาที่เวียดนามอีกเมื่อไหร่อ่ะก็เลยโอเคเป็นไงเป็นกันก็ขึ้นมาดูฮะเอาเป็นว่าถ้าใครถามว่ามาซาปาแล้วได้ขึ้นไปยอดฟานซีปันไหมผมก็จะตอบได้อย่างเต็มปากว่าไปมาแล้วเพื่อนๆ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ ในโลกแฟนตาซีโลกนิยายอะฮะ ว่าจริงๆผมชอบอาคารตรงนี้มากเลยนะ นี่ สวยอะ ถ้าเราลง cable car มาแล้วใช่ไหมเดินขึ้นมามันก็จะมีโมโนเรลอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ฮะ เดินตรงไปนะ ราคาก็น่าจะแสนดองเหมือนกัน แต่ผมจะเดินขึ้นนะเพื่อนๆผมจะไม่ขึ้นอันนี้นะ โอเค <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะแค่นี้นะไม่ใช่นะเราจะต้องพักตรงนี้แล้วก็จะเดินขึ้นไปอีกเพื่อนๆ ไทย คุณป้าหัวเราะ ขำอะคุณป้าหัวเราะ ว่าบันไดมันชันจริงๆดูข้างหลังดิ ดูข้างหลังตอนนี้ แต่โชคดีที่ว่าไม่มีฝนนะ ถ้าใครไม่เดินนะฮะ นี่ก็จะขึ้นรถนี้ไปบนยอดเลยนะ สบายสบาย โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วเพื่อนๆ พร้อมจะดูหรือยัง ยอดเขาฟานซิปันที่สูงจากระดับน้ำทะเล 3,143 เมตรฮะ นี่ พีระมิดตรงนี้เลยที่ใครขึ้นมาจะต้องมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ ว่า ตัดภาพมาดูเรา เหนื่อยมาก เอาเป็นว่า ถ้าผมเลือกได้อีกครั้งหนึ่งผมจะนั่งโมโนเรลมาฮะ เหนื่อยจริง เดี๋ยวขอไปแชะภาพเป็นที่ระลึก กับพีระมิดตรงนี้ครับเพื่อนๆ ในที่สุด เราก็ได้มาพิชิตหลังคาอินโดจีนนะครับผมยอดเขาฟานซีปัน ว้า เข้าสู่เดือนที่ 5 ประเทศที่ผมกำลังจะไปตอนนี้นะฮะคือประเทศอินโดนีเซียครับเพื่อนๆ Before she sell 200 I negotiate to 6 or 60 not 50 แล้วราคาถูกมากอ่ะ 5,000 5,000 รูเปียอ่ะปูตุ Yeah. ปูตุ Yeah. ว้าวนี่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 ดูตอนนี้
Terima kasih. Suksma.
Suksma. <laughs> Not too.
Natural.
Okay, let me try. Thank you. ว้าวความลำบากคือตอนไหนรู้ไหม คือตอนเดินขึ้น หายใจไม่ทัน Amazing มากอินโดนีเซีย นี่ข้างฝั่งนู้นข้างหลังผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นภูเขาไฟนะ แต่ว่าน่าจะเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะฮะ